ทำไมต้องให้หนูลอง
ลองดูลองดู
<laughs> ลองดูลองดูนะเฮ้ยเช้า
เฮ้ยฟักทองเฮ้ยไอ้เหี้ยคานิบัตกำลังเดินมาบ้านกลางไอ้เหี้ยไอ้หยอย
อ่ามันไปบ้านใหญ่ละ
หยอยไม่น่ารักอยู่ข้างล่างไปอยู่ข้างล่างไปอย่าขึ้นมาอย่าขึ้นมา
เฮ้ยเชี่ย
อย่าบอกนะมันเดินขึ้นมาจริงอะ
เจอกูอีกแล้วอืม ไอ้อามเอ้ยไม่น่าเลย
โอเค บ้านใหญ่เหรอ หรือไม่ใช่
กูอะโดน
โอเค
โอ้โดนเหลี่ยมอีกแล้วโอ้
ตัวละ
ไม่น่าอยู่กับอามเลยโชคร้ายชิบหายเลย
พังไม้ อ้าวผิดเฉยเลย
ผิดดิ
เนอะ
อ้าว
ใจเย็นอย่าเพิ่งตีกัน
ตีอามก่อนแหละอามแม่งตีให้มันเห็น
ฮะ
ขาวขาว
เดินขึ้นมาหรือเฝ้าน่ะ อุ้ย เดินเนี่ยแหละไอ้เหี้ยเอากูเนี่ยแหละ
เดี๋ยวไปช่วยไปช่วย
โอเคโอเค
พังไม้ไอ้เหี้ยเอ้ยแป๊บนึงนะเดี๋ยวลอกห่างก่อน
เอ้ย โถ
อ้าวเหี้ยมันเห็นไอ้จูนแทนกูอีก
แวะแวะตีจูน
โอ้โหแล้วจูนก็โดนแทนไง
ผม
เดี๋ยวพี่รอช่วยให้
ชีวิตแรกชีวิตพี่
เทรดอย่างเงี้ยมันก็ไม่นี่นะเว้ย ไม่ค่อยคุ้มนะ
ไล่ใครอะเดินไล่ใครอะ
มาไปบ้านเต๋าอ่ะ
อะไรพี่ต่อ
อ่าเดี๋ยวพี่ไปช่วยให้พี่ช่วยได้พี่ช่วยได้พี่ช่วยได้
เอ๊ะ กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
ไม่ใช่อยู่ตรงบ้านแตกบ้านแตกเหี้ยอะไรบ้านเหลี่ยม
ฟักทองอยู่ไหน
ให้มันไล่พี่ให้มันไล่พี่ ไม่เอาว่ะมันไม่เอาว่ะมันไม่ไหวกับพี่หรอกไอ้น้องไอ้ตัวเนี้ย
เดี๋ยวพี่เจ็บไง
อยู่บนบ้านใหญ่
อยู่ทาง
มันไม่ได้แถวบ้านเหลี่ยมบ้านเหลี่ยมบ้านเหลี่ยม
มันอยู่บ้านเต๋ามันอยู่บ้านเต๋าใช่ อยู่กับพี่ละ เดินไวมาก
ใช่ไหม หนูจะแตกคิวตัวเองอยู่เนี่ย พี่ไปเล่นบ้านเหลี่ยมเหรอ
ใช่ใช่ โอ้โหเชี่ยเอ้ย มันตีไกลจังวะ
ตรงหน้าหนูเลย
ไหนอะหนูอยู่ไหนอะ
หนูอยู่หลังหินได้พี่
อยู่หลังหินไหนวะ ลงเบ็ดเบนแน่เลย
โอ้ ยเฮียเกลียด perk ไอ้นี่ว่ะ
ไม่ลงไม่ลงแขวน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 
เห็นแล้วหนูเห็นหนูเห็นพี่ละหนูเห็นพี่ละ
เกลียด perk ไอ้นี่มากเลยล็อกเครื่อง
แต่ว่า ไปยัง
เออไปแล้ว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 
ไปปะ นั่นแหละหนูอยู่ตรงนั้นแหละพี่
อ๋อโอเค
เอาเลยปะ
พี่ไปดูมันก่อนว่ามันจะกลับมาไหม
กลับมาปะ พี่กลับมากลับมากลับมา
พี่รอมันไปพี่รอมันไปพี่รอมันไป มันไม่มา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 
อยู่แถวบ้านเก่าบ้าน
ตัว
ฟักทอง
เหลี่ยมบ้านเหลี่ยมมันอยู่แถวบ้านเหลี่ยมบ้านหนูเลย
อุ้ย
เฮ้ยใครอ่ะใครเจ็บอยู่ตรงเนี้ยใครเจ็บ
ไปรู้ไม่รู้หนูให้พี่ไปละ
โอเคไปเลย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 
ไม่รู้จูกันตรงนี้ไปละ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาทิ้ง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  ไปแล้วไปแล้วไปหาเครื่องเสร็จ
มันไม่เอาพี่เหรอ
ไม่รู้
หรือว่าพี่เก่งเกิน
มันเสียเวลามั้งไล่พี่อ่ะนี่ ขิงยี่ไผ่เหี้ย
ไม่แปลกอ่ะมันไล่ไม่สุดได้ไงวะ
มาแล้วมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้ว กลับมารักฉัน
โอ้ยเลื่อยไปหาใครอ่ะ
อยู่กับพี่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 
ไปลอกอีเซไคแป๊บนึงครับพี่
เสียงอะไรอะอ๋อ
หมดแล้วแหละไอ้อาร์มน่าจะเอาไปหมดแล้ว
ยัง ยังไม่ได้เข้าเลยกดเปิดแค่เปิดประตูแล้วก็ปล่อยเพราะว่าแต้มไม่มีเลยไม่เข้าไป
ยัง
มาสองตัวแล้ววิญญาณมาสองตัวละ สามตัวละ ไอจูนเหมาหมดละ สี่ตัวละอะไอจูนเหมาทุกคนละ
ไม่ได้มา เครื่องอยู่ไหนนะ
อุ้ยเฮีย มาได้ไงวะ
ไม่ปลอดภัย
เข้าบ้านใหญ่แล้วบอกนะ
เข้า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 
เครื่องอยู่ไหนพี่
เดินไปไหนไม่รู้เดินไล่ต่อโอเค
จะบอกว่าหลังไอ้นี่ก็หาเจอเหรอ นี่ไงใครพามาตรงนี้วะ
ไป
เอ้ย
เร็วๆพี่หนูออกเอง
ไม่ไม่ทิ้ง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 ไปแล้วทิ้งไปแล้วทิ้งไปแล้ว
พี่มาหาหนูเหรอ
ไม่ไม่ไม่ไปกระทืบเครื่องแล้วก็กลับมาหาพี่
กลับมานี่เนี่ย
อยู่ตรงที่เดิมอ่ะพี่ ที่ไล่พี่เมื่อกี้ เขากำลังจะมาหาหนู
โอเค
เขากำลังมาบ้านเหลี่ยมมาบ้านเสาบ้านเสา
อ่าอ่าบ้านเต่าปั่นอยู่ปะ
คือหนูปั่นอยู่ไงแต่หนูเห็นออร่ามันเดินมาหน้าหนูแล้วหนูเลยออกมาก่อน
โอเคโอเคงั้นพี่เข้าพี่แวะงั้นพี่แวะงั้นพี่แวะพี่แวะพี่แวะแวะแมสนี้ก่อน
อยู่บ้านเสาพี่ อยู่บ้านเสาอยู่บ้านเสา
โอเคโอเค
อยู่บ้านเสา พี่จะเข้าบ้านเสาใช่ปะ
เฮ้ย เอ้ยพี่ไม่เข้าพี่ไม่เข้า
อืม พี่พายหนูมา
เอากูแล้ว แขวนแขวนแขวน เฮ้ยอย่าบอกนะแขวนบ้านเต่าไม่ใช่แขวนละแขวนละ เอ่อนางไปบ้านเต่านางไปบ้านเต่า
มาเจอหนูดิ
ใช่ใช่
กำลังกำลัง
แล้วทำไมเขามาพี่มาแขวนตรงบ้านเต่าวะ
<laughs> มันมันไล่กับพี่อยู่แมสนี้ไง
จะกลับไปหาพี่เดี๋ยวนี้แหละ
มาไป
โอเคมาช่วยแล้วมาดึงแล้วมาดึงแล้ว
ไม่เห็นฟักทองตัวนั้นมันน่าเตะจังเลยโอ้ยเชี่ยมันเดินมาแล้ว
มันไปแล้ว
มันกลับมาอีกแล้วเหรอ
ใช่ นี่แวะเตะฟักทองแป๊บ
เอ่อที่เต็มยังครับ
เต็มอยู่อ่ะพี่
อ๋อโอเค
เดี๋ยวหนูออกให้ก็ได้นะพี่ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอ้ยทำไมไม่เล่นล่ะ <laughs> หุยทำไมมันโดนไวมาก มันเดินไวมากบ้านเต่าเสร็จยังบ้านเต่า
พี่อยู่บ้านเหลี่ยม ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ มาเหรอ
ยังไม่เสร็จเหรอ
อุ้ยเครื่องล็อก
ยังเหยียบเลย
ยังไม่เสร็จเหรอ
อืม
โอเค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 
พี่จะโดนปะวะ
พี่พี่จะโดนแล้วพี่โดนแล้ว
เข้าเลยเข้าเลย
เข้าไม่ได้แล้วเข้าไม่ได้แล้วพี่ฉีกออกมาแล้ว
จะเสร็จแล้วอีกนิดนึง อามเครื่องอามจะเสร็จใช่ปะ
ฮะครึ่งหนึ่งครึ่งเดียวครึ่งเดียว เครื่องที่จะเสร็จไอจูนทำล็อกไปเมื่อกี้
พี่มันน่าไม่นั่นน่ะ เขาเรียกว่าให้นั่นน่ะ
ไอจูนไม่เข้าโลกอิเซไกไปอีกแล้วแน่เลย
เพื่อคะแนนเพื่อคะแนน
พี่แตกแล้วพี่แตกแล้วพี่แตกแล้วพี่แตกแห่
เดี๋ยวพี่หนูไปช่วยไม่ต้องกลัวหนูอยู่ใกล้พี่
เอ้ยพี่เฟสสามแล้วพี่ตายแล้ว
ไม่ทันไม่ทัน
เอ้า
จู๊กหยอย อี พี สอง